สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการเฉลยโจทย์นะครับ เกี่ยวกับสถิตินะครับ โจทย์จะมีว่ายังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อ่าโจทย์นะครับบอกว่า กำหนดให้ผลบวกของกำลังสองของค่ามาตรฐานของของ เงินเดือนพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ในปี สองห้าห้าห้า มีค่าเท่ากับ สามสิบห้า โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ผลบวกของเงินเดือนของพนักงานแห่งหนึ่งในปี สองห้าห้าห้า มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ล้านบาท โอเคนะครับ ถ้าในปีถัดไปเงินเดือนพนักงานแต่ละคนเพิ่มขึ้นจากเดิม ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่าเฉลี่ยของเงินเดือนของพนักงานแห่งนี้ในปี สองห้าห้าหก จะมีค่าเท่าไหร่นะครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ วิเคราะห์โจทย์เนาะ โจทย์เนี่ยถามเราว่าค่าเฉลี่ยของเงินเดือนในปี สองห้าห้าหก เนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ โอเค ค่าเฉลี่ยของเงินเดือนในปี สองห้าห้าหก มีค่าเท่าไหร่ ซึ่งสูตรค่าเฉลี่ยนะครับ คือสูตร อ่า x bar จะเท่ากับ summation xi i ตั้งแต่หนึ่งนะครับ จนถึง n เนาะ แล้วก็หารด้วย n นะครับ อ่า อันนี้นะครับก็จะเป็นสูตรการหาค่าเฉลี่ยนะครับ ก็คือนำผลรวมทั้งหมดที่เราสนใจนะครับ มาหารด้วยกับจำนวนนะครับ อ่า ค่าเฉลี่ยทั่วไปนะครับ เป็นเลขคณิตเนาะ ซึ่ง จากโจทย์นะครับ เราต้องหา ผลรวมของเงินเดือนของพนักงานทั้งหมดนะครับ ในปี สองห้าห้าหก นะครับ ก็คือตัว summation xi ตรงนี้นะครับ แล้วก็หารด้วยจำนวนพนักงานทั้งหมดนะครับ ของบริษัทนั่นเอง ทีนี้นะครับ เราก็จะหาตัวด้านบนกันก่อนนะครับ ก็คือผลรวมของเงินเดือนในปี สองห้าห้าหก ของพนักงานนะครับ ในบริษัท ซึ่งโจทย์นะครับ เขากำหนดมาให้ว่าปี สองห้าห้าห้า นะครับ ผลรวมของเงินเดือนจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ล้านบาทนั่นเอง ซึ่งนอกจากนี้นะครับ โจทย์จะกำหนดมาให้ว่าในปีถัดไปเงินเดือนของพนักงานแต่ละคนนะครับ เพิ่มขึ้นจากเดิม ห้าเปอร์เซ็นต์ พอทุกคนเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย มันจะทำให้ผลรวมของเงินเดือนทั้งหมดเนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ ก็แสดงว่า summation xi ของเราเนี่ยในปี สองห้าห้าหก เนี่ยจะเพิ่มมาจากเดิมนะครับ หนึ่ง ล้าน บวกไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่ง ล้านบวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่ง ล้าน ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่ง ล้าน ก็คือเท่าไหร่ครับ ห้าหมื่น นั่นเอง โอเค แสดงว่า summation xi ของเรานะครับ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งล้าน ห้าหมื่น นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เรายังขาดตัวแปรอีกหนึ่งตัวก็คือจำนวนพนักงานของบริษัทแห่งนี้นะครับ ทีนี้เขาบอกว่า ทีนี้เราจะหาจำนวนนะครับของพนักงานบริษัทตรงนี้เนาะจากข้อมูล อ่า อันแรกตรงนี้นะครับ ที่ก็กำหนดให้มานะ เขาบอกว่า อ่า เขาบอกว่าอันนี้นะครับให้เป็นสมการหนึ่งก่อนเนาะ ส่วนข้อมูลตรงนี้เขาว่าผลบวกของกำลังสองของค่ามาตรฐาน ของเงินเดือนของพนักงานบริษัทแห่งนี้ในปี ห้าห้า นะครับ มีค่าเท่ากับ สามสิบห้า นั่นก็คือผลบวกของกำลังสองของค่ามาตรฐานนะครับ ก็คือตั้งแต่ของเงินเดือนนะครับของแต่ละคนก็จะเป็น แซด หนึ่ง กำลังสอง บวก แซด สอง กำลังสอง บวก แซด สาม กำลังสองนะครับ บวกไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง ค่ามาตรฐานของเงินเดือนของคนที่ n นะครับ แซด เอ็น กำลังสองนะครับ อันนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ สามสิบห้า นั่นเอง โอเค ทีนี้นะครับ เราจะเขียนตรงนี้นะครับ ให้อยู่ในรูปของ summation เนาะ มันก็จะได้เป็น แยกตัวประกอบก่อน อ่า เราจะแทนสูตรตรงนี้นะครับ โดยสูตรของ z นะครับ ซึ่งสูตรของ z นะครับ จะมีว่า z เท่ากับ xi ลบ x bar นะครับ ส่วน s เนาะ โอเค ทีนี้เราก็แทนลงไปนะครับ มันก็จะได้เป็น แซด หนึ่ง ก็จะเป็น x หนึ่ง นะครับ ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองเนาะ แล้วก็ส่วนด้วย s กำลังสองนะครับ บวกด้วย x สอง ลบ x bar นะครับ ทั้งหมดกำลังสอง ส่วนด้วย s สอง กำลังสอง s กำลังสองนะครับ แล้วก็บวกด้วย x สาม ลบ x bar กำลังสอง ส่วนด้วย s กำลังสองนะครับ แล้วก็บวกไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงค่ามาตรฐานของเงินเดือนของพนักงานคนสุดท้ายนะครับ ก็คือ อ่า เงินเดือนของคนสุดท้ายก็คือ xn ลบกับค่าเฉลี่ยนะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยของเงินเดือนกำลังสอง แล้วก็หารด้วยนะครับ s กำลังสองนะครับ จะมีค่าเท่ากับ สามสิบห้า นั่นเอง อ่า ทีนี้นะครับจากบรรทัดตรงนี้เนาะ มัน เราจะเขียนให้อยู่ในรูปของ summation นะครับ มันก็จะได้เป็น อ่า summation ของ xi ลบ x bar กำลังสอง i ตั้งแต่หนึ่งนะครับ จนถึง n เนาะ แล้วก็ส่วนด้วย s กำลังสองนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบห้า อ่า พอมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเราย้าย สามสิบห้า ลงมานะครับ แล้วก็ เอา s กำลังสองนะครับ ย้ายขึ้นไปด้านบนนะครับ จะได้ว่า s กำลังสอง เท่ากับ summation i ตั้งแต่หนึ่งจนถึง n นะครับ ก็คือ xi ลบ x bar นะครับ กำลังสอง ส่วน สามสิบห้า นะครับ อ่า จากตรงนี้นะครับ เราก็จะได้เป็นสูตรของความแปรปรวนของประชากรนะครับ ซึ่งสูตรของความแปรปรวนของประชากรนะครับ ก็คือ s กำลังสองนะครับ จะเท่ากับ summation ของ xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสอง ส่วนด้วย n นะครับ อ่า ทีนี้นะครับ เราก็จะทราบแล้วว่า สามสิบห้า เนี้ยที่เขาให้มาเนี่ย ก็คือ การที่เขาบอกว่าเป็นผลบวกของค่า มาตรฐานของเงินเดือนกำลังสองเนี่ย พอเราแปลงมา มาถึงตรงนี้ เราก็จะทราบว่า ค่าของ สามสิบห้า ตรงนี้นะครับ มันจะตรงกับค่า n นะครับ ของสูตรของ s กำลังสอง ก็คือความแปรปรวนนั่นเอง ซึ่งสูตรของความแปรปรวนนะครับ ก็คือ s กำลังสอง เท่ากับ summation i เท่ากับหนึ่งถึง n นะครับ xi ลบ x bar กำลังสอง ส่วนด้วย n นะครับ อ่า ดังนั้นนะครับ นั้นนั้นเนี่ย n ในที่นี้ของเรานะครับ ก็จะเท่ากับ สามสิบห้า นั่นเอง ทำให้เรารู้ว่า ในบริษัทแห่งนี้เนี่ย มีพนักงานอยู่ สามสิบห้า คนนะครับ เราก็จะนำ สามสิบห้า ตรงนี้นะครับ ไปแทน ไปแทนตรงนี้ โอเค นำไปแทนตรงนี้นะครับ มันก็จะได้เป็น เดี๋ยวขอลากออกมานะครับ อันนี้นะครับ มันก็จะได้เป็น หนึ่งล้านห้าหมื่นนะครับ หารด้วย ตรงนี้นะครับ หนึ่งล้านห้าหมื่น หารด้วย สามสิบห้า นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ อ่า หนึ่งล้านห้าหมื่น หารด้วย สามสิบห้า ก็จะได้ สามหมื่น ครับ โอเคครับ แสดงว่า ค่าเฉลี่ยนะครับของพนักงาน แห่งหนึ่งในปี สองห้าห้าหก เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ สามหมื่น นะครับ งั้นข้อนี้นะครับตอบคอควายครับ